สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมอาจารย์ส.ศิวเนตรนะครับขอนำท่านเข้าสู่รายการ โหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะครับสาขาบางขุนนนท์นะครับผมอาจารย์ส.ศิวเนตรวันนี้เป็นผู้ดำเนินรายการและเป็นผู้ดำเนินการแล้วก็เป็นพิธีกรด้วยตัวเองนะครับวันนี้ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ว่างแล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหาผมก็ไม่มีใครว่างผมก็เลยมารายการคนเดียวนะครับ ขอเชิญท่านเข้าสู่นะครับ รายการของผมนะครับผม ขอแนะนำตัวก่อนนะครับบางทีท่านเพิ่งเข้าชมมาใหม่นะครับไม่รู้ว่าผมเป็นใครอยู่ที่นี่อยู่ตำแหน่งอะไรนะครับผมเป็นอาจารย์อยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์แห่งนี้นะครับสาขาบางขุนนนท์แห่งนี้ผมเป็นอาจารย์สอนในวิชาอังควิชาธาตุหรือคนทั่วๆไปจะรู้จักคำว่า เลข7ตัวโหราศาสตร์พม่านะครับผมเป็นอาจารย์สอนในวันพุธวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ ปกติแล้วผมมาสอน ตอน 10 โมงเช้าถึงบ่ายถึงเที่ยงนะแล้วก็บ่าย 1 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะครับ วิชาที่ผมสอนนี้เป็นวิชาอังควิชาธาตุแนวของพ่อครูดวงสุริยะเนตรนะครับวิชาที่ผมสอนเนี้ยหนึ่งสอนจากวันเดือนปีเกิดแล้วก็สอนถอดรหัสจากหมายเลขบัตรประชาชนนะฮะท่านผู้ใดที่ไม่รู้วันเดือนปีเกิดก็สามารถที่จะรับการพยากรณ์จากผมได้นะครับ <coughs> ผมก็ นำการช่วงระยะนี้นะเป็นช่วงโควิดนะครับทางสมาคมเราก็มีมาตรการที่ เข้มงวดนะครับคือจะมาเรียนหรือมาสอนได้นะครับก็มาเรียนได้ ท่านละครั้งละไม่เกิน5ท่านหรือ5คนนะครับถ้าใครมาสมัครเรียนกับผมแล้วนะครับพอครบ5ท่านเมื่อไหร่ผมก็จะปิดการเรียนการสอนนะฮะเพราะว่าทางสมาคมเราจะเข้มงวดแล้วท่านผู้ใดนะครับที่จะมาเรียนนะครับก็อย่างน้อยก็ขอให้ท่านได้ ฉีดวัคซีน อย่างน้อยสัก1เข็มหรือ2เข็มก่อนนะครับเราถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่เราจะสามารถท่านเรียนกับเราได้เพราะทางเราเนี้ยก็มีมาตรการที่เข้มงวดและทางสมาคมเราก็เข้มงวดในเรื่องนี้มากเพราะว่าการที่ท่านจะเข้ามาแล้วเนี้ยต้องมีการที่จะต้องวัดละ อุณหภูมินะ ไข้ของท่านด้วยว่าท่านมีไข้หรือไม่ แล้วก่อนจะเข้ามาก็มีการต้องเอาสเปรย์นะแอลกอฮอล์สเปรย์ตัวท่านทั้งตัว เพื่อจะเข้ามาเรียนเพราะเราไม่ทราบว่าขณะที่ท่าน เดินทางมาเนี่ยท่านจะพบไปเจอหรือติดเอาเชื้อโรคโควิดมาหรือไม่นะก็ทางสมาคมก็จะสั่งให้อาจารย์ทุกท่านนะครับเข้มงวดเรื่องนี้ดังนั้นก็ท่านผู้ใดนะจะมาเรียนหรือจะมาสนใจจะมาเรียนหรืออะไรก็ตามนะครับก็ขอให้รีบมาสมัครพอครบ5ท่านเมื่อไหร่แล้วผมก็จะหยุดการเรียนการสอน นะครับรับไว้แค่5ท่านนะครับเอาละครับผมขอเข้าดำเนินเข้าในรายการผมเลยดีกว่าเพราะว่าช่วงระยะโควิดเนี่ยผมก็ทำอะไรต้องให้กระชับนะปกติแล้วผมจะออกเป็น3คลิปแต่วันนี้ผมจะออกเป็นคลิปเดียวเลยนะทั้ง อักษรพยางค์ท้ายนะราศีแล้วก็ชื่อตัวท้ายนะครับแล้วก็โลกโคจรวานรเชียงหลักและพฤกษานำโชคลาภนั้นผมก็จะรวมมาเป็นในคลิปเดียวกันเพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เอาละครับผมก็ขอ เอา เริ่มรายการเลยนะครับ เริ่มรายการจาก ชื่อตัวท้ายนะครับแล้วราศีนะครับวันเกิดนะครับ ของงวดนี้นะครับผมได้คำนวณนะครับ ดวงดาวบนท้องฟ้าแล้วนะครับว่ามีดาวอะไรที่เด่นๆนะที่มีอิทธิพลนะที่จะให้โชคให้ลาภกับท่านของวันที่ 1 กันยายน 2564 เนี่ยนะครับว่ามีดาวอะไรเด่นๆนะครับผมได้คำนวณออกมาแล้วนะครับ มีดาวเด่นๆอยู่3ตัวนะครับ มีดาวพฤหัสนะครับ ดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์นะครับแล้วก็ดาวศุกร์นะครับเป็นดาวที่เด่นๆนะที่มีอิทธิพลให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมนะครับหรือแฟนคลับของเราเนี่ยมี3ตัวนี้นะครับตอนนี้ เราจะได้ดาวมาแล้วเนี่ยเราเลยอยากจะทราบว่า ผู้ที่มีชื่อที่ออกเสียงต่อท้ายเนี่ยมีท่านผู้ใดบ้าง แล้วราศีอะไรบ้าง แล้ว <coughs> ก็ อักษรตัวท้ายคืออะไรบ้างแล้ววันเกิดอะไรบ้างนะเดี๋ยวจะอธิบายท่านฟังนะครับ วันพฤหัสนะครับในเลข5เนี่ย แทนของวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสแล้วก็ถ้าว่าราศีนะครับราศีของราศีธนูนะแล้วก็ราศีมีนนะถ้าท่านผู้ใดนะครับที่ไม่ทราบลัคนาราศีของท่านท่านก็ใช้เดือนเกิดของท่านก็ได้นะครับอย่างเช่นว่า เดือนธันวาคมนะราศีธนูเนี่ยก็เดือนธันวาคมนะครับหรือราศีมีนเนี่ยก็มีนาคมนะครับก็ถือว่าท่านอยู่ในเดือนธันวาคมหรือเดือนมีนาคมท่านก็อยู่ในข่ายที่จะอยู่ใน อิทธิพลของโชคของ วันดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสนะครับที่จะมี เดี๋ยวผมก็อธิบายให้ฟังให้หมดก่อนนะครับว่ามีดาวอะไรบ้างนะครับอันนี้ดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์สำหรับคนที่เกิดในราศีนะครับราศีมังกรนะครับหรือเดือนเกิดก็เดือนมกราคมนะครับเกิดวันเสาร์นะครับแล้วก็ชื่อก็ตามอักษรตามนี้นะครับแล้วก็มาของ ดาวศุกร์นะครับหรือคนที่เกิดวันศุกร์นะครับผู้ที่นะครับเกิดในลัคนาราศีเกิดนะครับใน เดือน ราศีพฤษภนะหรือพฤษภาคมเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็ราศีตุลนะครับหรือตุลาคมนะครับก็ถือว่าอยู่ในอิทธิพลของดาวศุกร์นะครับเอาละครับเดี๋ยวผมอธิบายอักษรนะครับอักษรของดาวพฤหัสนะมีบอ เป็นไม้ปอปลาพอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอตะเภาและมอม้านะครับ ชื่อนะชื่อที่ มีลง ที่ลงท้ายด้วยอักษรของดาวพฤหัสนะครับก็จะมีเช่นว่า คุณสมภพนะครับภพนี่ก็คือพอตะเภาคำว่าภพพอเราออกเสียงตัวท้ายนะครับตัวพอตะเภาคำว่าภพคุณสมภพนะครับหรือคุณพวงพมรนะครับพอพานนะพวงพมรแต่นี้พมรเนี่ยเรามีมม้ามอลอก็มรนะเอาตัวท้ายก็ว่ามรนะพวงพมรนี่ก็คือเสียงตัวท้ายก็ว่ามรนะครับแล้วก็อยู่ในข่ายที่จะมีโชคนะครับหรืออีกคนก็ชื่อคุณทศพรนะครับทศพรนะพรตัวนี้นะครับตัวพรพรนะครับก็ถือว่าอยู่ในอิทธิพลของ เสียงตัวท้ายของ ดาวพฤหัสนะครับเอาละครับ ของอิทธิพลนะที่มีตัวเลขที่ให้โชคของดาวพฤหัสของคนราศีนะราศีธนูหรือราศีมีนนะครับมีเลข25 29 57 65 78 แล้วก็86นะครับนี่เลขที่มีอิทธิพลของดาวพฤหัสนะครับ อันนี้มีเลขที่มีอิทธิพลของ ดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์ก็มีชื่อนะครับชื่อเนี่ยมีอาจจะ <coughs> คุณคมเดชนะครับคุณคมเดชเนี่ยคือดอเด็กเนี่ยเด็กเดชนะครับแล้วก็คุณ บุญถนอมนะครับ นอนเท้าถุงนะฮะถนอมหนอมก็นอนหนูนะออกเสียงหนอมหนอมมาหนอมนะครับบุญถนอมนะครับแล้วก็ <coughs> คุณสุธีนะครับตัวทอทงสระอีทีนะครับคุณสุธีก็ถือว่าอยู่ในข่ายหรือ มีอิทธิพลของดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์นะครับ แล้วดาวเสาร์นี่ครับก็มีตัวเลขที่มีอิทธิพลให้โชคลาภของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับหรือคนที่ราศีมังกรนะครับหรือคนเกิดเดือนมกรานะครับจะมีเลข27 47 61 73 82แล้ว94นะครับ นะครับเอาละครับทีนี้ก็มาดู เลขของดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์แล้วคนเกิดวันศุกร์นะครับเกิดวันศุกร์แล้วก็ <coughs> เกิดใน ราศี ราศีวันศุกร์นะครับเกิดราศีพฤษภนะครับพฤษภแล้วก็ราศีตุลนะครับคณะท่านผู้ใดนะครับที่เกิดในวันศุกร์หรือราศีพฤษภคือเกิดเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็เดือนตุลาคมนะครับก็อยู่ในอิทธิพลของดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์นะครับจะมีตัวเลขที่มีอิทธิพลให้โชคลาภของดาวศุกร์นะครับก็จะมีเลข26 38 48 56แล้วก็59แล้วก็69นะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้แล้วท่านผู้ชมบอกอาจารย์ของหนูเนี่ยเลขของหนูเกิดวันที่มาสมมติเราเกิดวันพฤหัสแต่เลขดาวพฤหัสเนี่ยไม่มีตัวเลขที่เราชอบนะฮะแต่เราชอบตัวเลขของตัวข้างล่างหรือของตัวกลางตรงนี้ก็ ถือแล้วแต่อัธยาศัยนะครับท่านจะเอาเลขใดในจำนวนทั้งหมดตรงนี้เอามาเสี่ยงโชคก็ได้นะครับถือว่าท่านก็อยู่ในข่ายที่จะมีโชคแล้วเมื่อท่านอยู่ในข่ายที่มีโชคแล้วเนี่ยท่านจะ นำตัวเลข อย่างไรมาซื้อก็ย่อมได้นะครับเอาละครับขอให้ท่านแคปหน้าจอไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ดำเนินต่อด้วยคลิปต่อไปนะครับ สูตรต่อไปนี้นะครับเขาเรียกว่าสูตร โลกโคจรวานรชิงหลักนะครับสูตรนี้นะเราก็จะได้มาจาก การคำนวณ ตัวเลขนะครับบนท้องฟ้าว่าวัน ที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับวันนั้นเป็นวันที่1กันยายนนะครับปีพ.ศ. 2564นะครับวันนั้นเป็นวัน พุธนะครับแรม9ค่ำเดือน9นะครับปีฉลูนะครับ เราก็ได้เอาตัวเลขนะครับเอามาวางในตำแหน่ง แถวกลางนี้แล้วถือว่าเป็นเลขหลักหรือเลขเด่นของเรานะครับท่านผู้ชมที่เคยดูรายการเราต่อเนื่องมาหลายๆคลิปก็ย่อมจะรู้ดีนะครับว่าผมเอาเลขที่วางตำแหน่งเลขหลักหรือเลขเด่นของเราตรงนี้นะครับมาจาก ชื่ออักษรตัวท้ายแล้วก็ราศีเกิดนั้นนะครับมาเป็นตำแหน่งมาวางตำแหน่งนี้นะครับ นี่หลักการที่ผมมาวางตรงนี้นะท่านผู้ชมก็ เคยดูกับเราแล้วก็ย่อมจะรู้นะครับว่าผมมักจะมีเลขเด่นแล้วก็เลขรองมานะเลขเด่นเราจะไว้ในแถวกลางนะครับเลขรองหรือเลขม้ามืดเนี่ยผมจะไว้ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ นี้หลักการนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมก็ยึดเป็นหลักไว้เลยนะครับว่าอย่างไรก็ตามนะการที่ท่านจะตัดสินใจนั้นขอให้ท่านตัดสินใจเลขหลักของเราก่อนนะครับผมกล้าพูดได้ว่าเลขหลักของเรานั้นอย่างน้อยๆนะครับต้องมา ไม่ต่ำกว่า1ตัวแน่นอนหรืออาจจะมาทั้งหมดทั้ง3ตัวก็ย่อมเป็นไปได้ นะอย่างงวดที่ผ่านมาก็มีมาตรงๆก็คือเลข5นะเลข5ก็มาตรงๆ50ก็มีเข้ามานะครับก็โอเคก็ถือว่า เราก็ไม่ทำให้ ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับของเราผิดหวังนะครับ หลักการในการจับนะครับหลักจับคู่หรือจับตัวเลขนะครับหลักการจับดูเอามาเลขหลักของเราจับเลขม้ามืดนะครับเลขหลักของเรานะครับเลข5หรือดาวพฤหัสนะครับมาจับกับเลข รองนะครับเป็น5 8 5 4 5 7 5 1 5 6แล้วก็59นะครับทีนี้เราจะเอาเลขรองนะครับเป็นเลข ม้ามืดหรือเลขรองนะมาจับกับเลขหลักนะครับมีเป็น8 5 8 4 8 7 8 1 8 6แล้วก็89นะครับ ทีนี้เอาเลขรองเลข4นะครับมาจับเลขหลักและเลขม้ามืดของเรานะครับเป็น4 5 4 8 4 7 4 1 4 6 4 9นะครับ หรือเราจะจับเอาเลขหลักเลข7นะครับมาจับนะครับเป็น7 5 7 8 7 4 7 1 7 6 7 9นะครับหรือเอาเลขรองเลข1นะครับเป็น1 5 1 8 1 4 1 7 1 6แล้วก็19นะครับ อันนี้เอาเลขหลักเลข6นะครับมาจับนะครับเป็น6 5 6 8 6 4 6 7 6 1แล้วก็69นะครับ หรือเราเอาเลข ม้ามืดเลข9นะมาจับนะครับเป็น9 5 9 8 9 4 9 7 9 1แล้วก็96นะครับในการจับเลขตัวนี้มีหลักการจับตามหลักนี้แนวนี้ถ้าท่านผู้ชมนะครับหรือแฟนคลับนะท่านใดนะครับมีเลขในใจของท่านแล้วแล้วปรากฏว่าเลขที่เป็นทั้งเลขม้ามืดแล้วก็เลข ม้ามืดหรือเลขหลักของเราเนี่ย มันไม่ถูกใจของท่าน ท่านมีเลขหลักของท่านก็แล้วแต่เอามาจับคู่กับเลขของเราอย่างนี้ก็ได้แต่อย่างไรก็ตามนะขอให้ท่าน เน้นเอาเลขหลักตรงนี้มาจับไว้ก่อนนะแล้วค่อยมาตัดสินใจเอาเลขมามืดหรือเลขรองเราจับนะครับผมกล้าพูดเลยว่าเลขหลักของเราตรงนี้อย่างน้อยๆนะต้องมีมา1ตัวแน่นอนผมกล้าพูดนะครับมา1ตัวแน่นอน เอาละครับขอท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมก็ออกรายการแต่เพียงผู้เดียว ไม่มีผู้ร่วมรายการไม่มีใคร ส่งลูกรับลูกให้ผมก็เลยไม่รู้จะมีเรื่องเราจะพูดมากก็ขอ กระชับรวบรวมนะครับเอาละครับก็จะ ต่อมาด้วย พฤกษานำโชคนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตยืนนะครับเพราะมัน เพจมันสูงเหลือเกิน นะครับ พฤกษานำโชคนี้นะครับ ผมได้คำนวณนะ วันที่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับออกในงวดวันที่1นะ กันยายน 2564 นะครับวันนั้นเป็นวันพุธแรม 9 ค่ำเดือน 9 ปีฉลูนะครับผมได้คำนวณว่าวันเวลาที่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลออกนั้นเป็นเวลา 15:45 น.เป็นเวลาที่กองฉลากเริ่มทำการออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลผมได้คำนวณนะฮะว่าช่วงระยะนั้นจะมีฤกษ์และยามอะไรบ้างนะผมได้คำนวณมาแล้วนะครับได้มีฤกษ์และมียามนะ แล้วก็คำนวณออกมาเข้าในหลักมหาภูตหรือคนทั่วๆไปจะรู้จักคำว่ามหาภูตภัยกระซิบของท่านพ่อครูดวงสุริยเนตรที่เป็นวิชาที่ท่าน ได้ มา ถ่ายทอดให้ศิษยานุศิษย์แล้วก็ แฟนคลับของท่านนะและเป็นวิชาที่แม่นมากนะครับแม่นแม้กระทั่งว่าของหายอยู่ที่ไหน หายแล้วจะได้คืนหรือไม่คนเจ็บคนป่วยหรือ จะติดต่อธุรกิจการงานใดจะสำเร็จหรือไม่นั้น ท่านก็สามารถใช้หลักวิชานี้ มาการที่คำนวณและจับยามสามารถ ออกคำทำนายไทยทักได้แม่นยำดุจตาเห็นนะเพราะฉะนั้น การที่เขาคำนวณนะว่าของหาย ของการที่ติดต่องานหรือการที่จะไปหาโชคลาภ ท่านก็ยังคำนวณหาได้ นับภาษาการที่จะ หาตัวเลขว่าวันที่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกอะไรนั้นมันไม่เป็นเรื่องที่เหลือบ่าฝ่าแรงของท่านพ่อครูดวงสุริยเนตรผมเลยกล้าพูดว่าท่านเป็นบุคคลแรกๆนะที่ให้ตัวเลขโชคลาภกับท่านผู้ชมในยุค 20 ปีอัพขึ้นไปนะท่านเป็นผู้ที่ ดำเนินมา มาก่อนก็พูดได้มาก่อนนะแล้วท่านที่อายุสักประมาณสัก50อัพขึ้นไปนะครับก็จะรู้จักท่านพ่อครูดวงเป็นอย่างดีนะครับเพราะพ่อครูดวงที่ท่านมีความรู้มีความสามารถมากนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็ จะบอกตัวเลขมาเลยนะครับว่าตัวเลขที่วางนะอยู่ตรงนี้นะครับเลข9หรือพระเกศแล้วนะอยู่ในตำแหน่งรากนะครับ ดาวจันทร์เลข2นะครับอยู่ในตำแหน่งแก่นนะครับ ดาวพุธหรือเลข4นะครับอยู่ในตำแหน่งใบนะครับ เลข8หรือราหูนะครับอยู่ในตำแหน่งดอกนะครับตำแหน่งดอกนะครับดาวอังคารหรือเลข3นะอยู่ในตำแหน่งผลนะครับดาวพฤหัสหรือเลข5นะครับอยู่ในตำแหน่งเปลือกนะครับ ดาวเสาร์หรือเลข7นะครับอยู่ตำแหน่งกิ่งก้านนะครับ ที่ผมเคยบอกให้ท่านผู้ชมหรือผู้ที่เคย รับฟังที่ผมออกรายการมาหลายครั้งก็ย่อมรู้นะว่าตัวเลขเขาอยู่ในตำแหน่งใดก็มักจะ ประจำอยู่ตำแหน่งนั้น มีน้อยครั้งมากนะครับที่เขาจะ อะไร ผันผวนพลิกฝักพลิกผันมาอยู่ในตำแหน่งบ้างอย่างเช่นต้นไม้นะครับบางครั้งมันไม่จำเป็นที่จะต้องออกดอกออกผลที่กิ่งก้านอยู่เสมอมันออกที่โคนต้นก็ได้นะผมพูดที่งวดที่แล้วครั้งที่แล้วก็พูดมาแล้วว่า ระวังนะ ต้นขนุนนะบางครั้งมันก็สามารถที่จะออกต้นที่โคนต้นก็ได้นะ <laughs> พูดแล้วมันก็มาจริงๆนะครับมาตำแหน่ง50นะมันอยู่ข้างล่างเฉยเลยแล้วผมก็เลยสงสัยก็เลยว่า มันเป็นอะไรที่ อะไรที่มันมาพิสดารเนี่ยนะครับ23แล้วก็750นะมันก็พิสดารนะครับเอาละครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับก็ ยังไงก็ยึดถือตรงนี้แล้วกันว่าอยู่ตำแหน่งล่างก็ส่วนมากมักจะอยู่ล่างอยู่ตำแหน่งบนก็มักอยู่ตำแหน่งบนแต่ยังไงก็ดักไว้นิดนึงก็ดีนะครับอย่างที่ผมว่าต้นไม้นะครับมันบางครั้งมันไม่ใช่จะออกดอกออกผลที่กิ่งก้านหรือ ปลาย กิ่งก้านข้างบนเสมอ บางครั้งมาออกที่โคนต้นก็ย่อมได้นะครับเอาละครับ จากคลิปที่แล้วหรืองวดที่แล้วเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนที่ให้เราได้รู้บางครั้งที่ว่ามันอยู่ข้างล่างก็อยู่ข้างบนก็ย่อมได้นะครับมันสามารถที่สลับตำแหน่งกันได้เอาละครับเวลาเราก็หมดแล้วนะครับผมก็ขอจบรายการนะครับ ท่านผู้ใดนะครับ ที่อยากจะมาเรียนนะครับหรือจะมารับการพยากรณ์นะครับก็โทรติดต่อตามหมายเลขนี้ได้นะครับ 0814995233 นะครับโทรมาติดต่อกับผมว่าอาจารย์หนูอยากจะมาเรียน อาจารย์หนูอยากจะมาดูดวงนะครับก็สามารถโทรมา หมายเลขเบอร์โทรศัพท์นี้ได้นะครับผมเป็นอาจารย์อยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติแห่งนี้ผมเป็นอาจารย์สอนวิชาอังควิชาธาตุการที่ผมคำนวณตัวเลขให้ท่านผู้ชมและแฟนคลับนั้น ผมไม่ใช่จะเอา มาเป็นช่องทางทำมาหากินหรือมาเรียกร้องผลประโยชน์กับท่านนะผมทำเพื่อจะให้ท่านรู้ว่าวิชาของเรานั้นสามารถที่จะคำนวณและให้ท่านเรียนรู้ได้นะครับเพราะฉะนั้น การที่ผมบอกท่านหรือคำนวณตัวเลขมานั้นนะผมคำนวณเป็นวิทยาทานผมไม่ได้มาเรียกร้องเงินทองใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ใด มีความอยากจะอนุเคราะห์และให้การช่วยเหลือผมนะครับก็มาสมัครเรียนหรือ จะมาขอรับการพยากรณ์จากผมก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือผมในทางอ้อมแล้วครับ ทางอ้อมแล้วนะครับผมก็ถือว่าท่านผู้ชมเมื่อได้รับได้ชม แล้วนะครับก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับว่าสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์แห่งนี้นะครับมีเปิดการเรียนการสอนนะครับ ตามปกติแต่จะเข้มงวดเรื่องบุคคลที่จะมาเข้าเรียนคือเราจะไม่ให้แออัดมากไปนักเราจะรับแค่5คนนะครับท่านผู้ใดจะเรียนก็ต้องรีบสมัครเข้ามานะครับ และท่านผู้ใดนะครับอยากจะดูดวงนะครับก็สามารถดูดวงผมได้ทางออนไลน์นะครับโทรเข้ามาตามหมายเลขนี้นะครับแล้วก็บอกกับผมว่าอาจารย์ผมอยากจะดูดวงหรือหนูอยากจะดูดวงนะจะทำอย่างไรนะครับผมก็จะบอกว่าหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นี้เป็น ID Line ผมท่านกดเข้ามาในไลน์แล้วกดหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นี้มันก็สามารถเข้ามาในไลน์กับผมได้หรือกดเข้ามาในไลน์แล้วก็กดคำว่าส.ศิวเนตรตามนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาในไลน์ของผมได้แล้วก็สามารถจะติดต่อหรือว่าพูดคุยกับผมหรืออยากจะขอหมายเลขบัญชีนะเพื่อจะขอดูดวงกับผมได้ตาม หมายเลขนี้นะครับเอาละครับ เวลาเราก็หมดสิ้นไปแล้วนะครับขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกับท่านผู้ชม ในโอกาสหน้า ขอให้วันนี้ท่านผู้ชมจงมีความสุขความเจริญนะครับรอดพ้นจากโควิดนะครับแล้วก็มีโชคมีลาภ ด้วยกันทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ